สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับกิจกรรมศูนย์เพื่อนใจ On Air
ศูนย์เพื่อนใจออนแอร์
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราคณะกรรมการชมรม To Be Number One สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์พาสมาชิกชมรม To Be Number One มาทำงานจิตอาสานะคะ มาปรับสถานที่เพื่อปลูกแฝกนะคะ ในกิจกรรมปลูกแฝกเฉลิมพระเกียรติที่จะจัดขึ้นในวันที่ สี่ ธันวาคม สองห้าหกสาม นี้นะคะ ด้านหลังเป็นพื้นที่ที่เรามาทำงานบริการสังคมกันค่ะ ก็โครงการนี้นะคะ เราบูรณาการร่วมกับ องค์
ตำบลบึงเสนา
ค่ะอาองค์การบริหารส่วนตำบลบึงเสนาทนะคะ นอกจากน้องๆ ที่มาทำงานบริการสังคมนะคะ วันนี้วันนี้เรามีพี่ๆทีมงานจากอบตบึงเสนาทนะคะ มาร่วมปรับสถานที่ด้วยนะคะ
อันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยค่ะพี่
ผมสุรพงษ์คงอินสมาชิกอบตหมู่ที่สามบึงเสนาทครับผม
หรือว่าพี่หลังนะคะ
และนี่เป็นเจ้าหน้าที่ของ
สวัสดีครับ
อบตบึงเสนาททุกท่านครับ
ค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะพี่
ผมนายกรงค์ คุณอินพนักงานอบตบึงเสนาทครับ
ค่ะคนถัดไปเลยค่ะ
ผมภาค นายภาคพงษ์ภูมิครับ พนักงานอบตบึงเสนาทครับ
ค่ะ
สมชายสุขสว่างครับพนักงานอบตบึงเสนาทครับ สวัสดิ์กำทองครับ พนักงานอบตบึงเสนาทครับ สวัสดีครับศรีภูหาครับ เป็นหมอดินตำบลบึงเสนาท
ค่ะท่านนี้
อันนี้ไม่ใช่อื่นใครเลย
ประธานชมรม To Be Number One สำนักงานครูจังหวัดนครสวรรค์รุ่นที่หนึ่งนะคะ
นะคะใช่
To Be Number One ค่ะ ก็คือวันนี้นอกจากพี่ๆจะมาลงแรงในการช่วยปรับสถานที่นะคะ วันนี้ยังได้รับความอนุเคราะห์จากพี่หลังนะคะ
พี่หลัง
วันนี้พี่หลัง
ได้นำรถไถมาให้พวกเรานะคะ
บอกเลยค่ะ
เพื่อกิจกรรมของทางสำนักงานคุมประพฤตินครสวรรค์
เยี่ยมเลยค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันครับ
ค่ะขอบคุณน้องท็อปเป็นตัวแทนขอบคุณพี่ๆหน่อยค่ะ
ค่ะ หนูก็เป็นเลขาของชมรม To Be Number One สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์ก็ไม่มีอะไรตอบแทนก็นอกจากขอบคุณพี่ทุกคนนะคะ
ครับ
ที่มาช่วย
ยินดีที่ได้ร่วมงานครับผม
ค่ะ นะคะ
ค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ
อ๋อวันนี้เรามาจิตอาสาทำความดีครับ เรามาเตรียมสถานที่ปลูกหญ้าแฝกในวันที่สี่ธันวาครับ
เหนื่อยไหมคะ
ก็
วันวันนี้พาน้องๆมากี่คนคะ สมาชิก To Be Number One หมดเลยใช่ไหมคะ
น้องๆ มา อะไรนะครับ
เป็นสมาชิก To Be Number One หมดเลย
สมาชิกทูบีทั้งหมดเลย
อ๋อ น้องมากี่ท่านคะวันนี้
วันนี้มาสามครับ
มาสาม
มาสามมีน้องน้องน้องเอ็มน้องต่อน้องตอสครับสามคน
น้องต่อแล้วขอสัมภาษณ์น้องเอ็มหน่อยครับ น้องเอ็ม
ครับ
เป็นไงครับ เหนื่อยไหม
ก็ ออกกำลังกายคิดว่าออกกำลังกายแล้วกันครับ
อ๋อโอเค ดีใจไหมคะวันนี้มาได้มาทำจิตอาสานี่
ก็รู้สึกดีครับ
เออ
รู้สึกได้ทำประโยชน์เพื่อสังคม
แล้ววันที่สี่จะมาร่วมกิจกรรมปลูกแฝกด้วยกันไหมคะ
มาครับ
โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องอะไรคะ
อ่าน้องชอบค่ะ
น้องช็อปนี่เลขานุการชมรมหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
มาทำอะไรคะวันนี้
อ๋อวันนี้มาถางหญ้า เพราะว่าเตรียมงานจะปลูกอ่าหญ้าหญ้าแฝกวันเฉลิมพระเกียรติอ่าของในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่เราปรับพื้นที่เสร็จแล้ว เราก็จะมาขุดหลุม
นี่ไง
แล้วก็วันนี้น้องต่อเอานำปุ๋ยมูลไส้เดือนมานะครับ ยี่สิบกิโล เราจะเทรองพื้นก้นหลุมนะครับ
แล้วรู้ได้ไงเป็นขี้ไส้เดือนอ่ะ
เพื่อเป็น เพื่อเป็นเป็นธาตุอาหารให้กับหญ้าแฝกนะครับ
อย่าทำร้ายกันค่ะ
ตอนนี้กำลัง
อย่าทำร้ายกันค่ะ
จะขุดหลุมแล้วก็รองหลุมนะครับ ตอนนี้ มูลไส้เดือนจะเย็นนะไม่ไม่ไม่ร้อนเหมือนปุ๋ยมูลขี้ไก่ถูกไหมถูกไหมต่อ
ใช่ครับใช่ครับมันเย็น
ใช่ เจ้าของปุ๋ยบอกว่า เป็นมูลไส้เดือนนะครับ
เป็นผมนะครับ
ไม่ใช่มูลผมนะครับของ
แล้วรู้ได้ไงเป็นมูลไส้เดือน
เราต้องเราต้องรองพื้นไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ผมเลี้ยงเองครับ
ทำไมเราถึงไม่ใส่วันที่เราปลูกเลยอะคะ
เอ่อเพื่อยังไงนะต่อ
ดินครับ ก็ตรงนี้มันเป็นมันมีจุลินทรีย์ครับจุลินทรีย์พวกนี้จะมันจะไปย่อยพวกซากพืชซากสัตว์ในดินของเราที่เรามีอยู่แล้ว
มีจุลินทรีย์ ใช่ อืม
ก็ใส่รองพื้นไว้ก่อนได้ก็ได้ครับไปย่อยให้เป็นเนื้อเดียวกันงั้นใช่ครับย่อย
ใช่ เพราะว่าเพราะว่าประมาณหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหม
คือต้นไม้อ่ะดินเนี่ยมัน มันไม่สามารถที่จะดูดซึมได้มัน
ดูดซึมได้เลย
ใช่มันต้องมีจุลินทรีย์ไปย่อยก่อน
อืมต้องต้องต้องใช้ระยะเวลาในการย่อยของจุลินทรีย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ละเอียดมากเลย
ละเอียดมากเลยครับมูลไส้เดือนชูหน่อยชูมูลไส้เดือนให้ดูหน่อยครับ
อันนี้มันก็เริ่มเริ่มจะแห้งแล้ว
โอเค
แห้ง
วันนี้กราบขอลาไปก่อนนะคะ ขอฝากติดตามชมคลิปครูๆนะคะต่อไปของชมรม TO BE NUMBER ONE สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์ในกิจกรรมศูนย์เพื่อนใจ ออนแอร์